อันมาฮอดแล้วมันคือใหญ่คือโตแท้คะ <laughs> มีหลายหม้องเด้อจ้าเด้อ เลือกขึ้น เมื่อกี้ถามน้องเพิ่นว่าถ้าจะไปต่อสายอีสานให้ไปนั่งท่าอยู่ไส เพิ่นบอกว่าให้ย่างมาทางพี้ค่ะ รถไฟฟ้าทาง รถไฟทางไกล มันจะมีที่นั่งคอยให้ผู้โดยสารจ้ะ รถไฟทางไกลสายอีสาน โอเค หนังสือหลายแรงค่ะ ส่ำพอหลานมันซื้อหนังสือไกล อยู่ทางพี้เอง รถไฟทางไกลนะคะ